สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการทำตัวหนังสือข้อความของเราเนี่ยเวลาเราพิมพ์มาแล้วเนี่ยเราจะใส่สีข้อความของเราเนี่ยให้มันเป็นสีแบบไล่สีนะครับสวยๆนะครับโดยเราจะทำในโปรแกรม Photoshop นะครับจะทำไงไปดูกันเลยครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปในช่องของผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกหรือคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับฝากเพื่อนๆกด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเปลี่ยนการแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดด้วยนะครับ ก็หลังจากที่ผมเคยทำคลิปสอน Photoshop ไปแล้วนะครับอาจจะเป็นพวกมีพื้นฐานไปแล้วนะครับแล้วก็มีการใส่ข้อความมีการใส่ขอบให้ข้อความใส่เงาให้ข้อความไปแล้วนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะมากๆครับเกี่ยวกับวิธีการทำต่างๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะไล่ทยอยทำคลิปสอนเพื่อนๆแล้วกันนะครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำสีแบบไล่สีในตัวข้อความของเรานะครับไม่ยากเลยนะครับวิธีการทำง่ายมากๆไปลองดูที่โปรแกรม Photoshop กันเลยนะครับก็ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆสร้างหน้ากระดาษของเรามาสักหนึ่งงานนะครับอาจจะขนาดอะไรก็แล้วแต่นะถ้าเกิดใครยังสร้างหน้ากระดาษไม่ได้เนี่ยก็ให้เพื่อนๆไปดูคลิปแรกของ Photoshop ผมแล้วกันในคลิปนั้นผมก็มีเกี่ยวกับพื้นฐานนิดหน่อยนะอ่าถ้าเกิดเพื่อนๆได้มาหน้าตาอย่างนี้นะครับก็อาจจะกด Ctrl N ก็ได้นะจริงๆ Ctrl N ขึ้นมามันก็คือ New Document นะเพื่อนๆก็กดสร้างเข้าไปนะในคลิปนี้ผมจะสร้างที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์นะครับแล้วก็กด Create ได้เลยนะมันก็จะได้มาหน้าตาอย่างนี้นะอ่าแล้วผมก็แค่ใส่สี background ไปนะก่อนอื่นเราก็มาสร้างข้อความของเราก็คือให้เพื่อนๆมากดตรง T icon ตรงนี้นะกดไปหนึ่งทีนะแล้วก็มาจิ้มได้เลยนะแล้วเราก็พิมพ์ข้อความของเราไปนะอ่าผมก็พิมพ์ว่าชื่อช่องผมแล้วกันนะ ก็ LONG LIFE แล้วก็พิมพ์เสร็จเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะมีแถบ character ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีแถบ character เนี่ยด้านบนเนี่ยตรงเนี้ยมันก็สามารถปรับตั้งค่าอะไรได้แหละแต่ถ้าเกิดใครอยากให้มีไอตัว character ปรับแต่งตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆมาที่ Windows ได้นะแล้วก็ติ๊กตรงคำว่า character ตรงนี้นะอ่ามันก็จะมาเป็นอันนี้นะพอพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆกดตรงเครื่องหมายถูกตรงนี้ก็ได้นะกดถูกเอาไว้แล้วก็ให้เพื่อนๆจิ้มที่ layer ข้อความของเราเนี่ยแล้วก็ตรงเนี้ยมันก็จะมีปรับขนาดข้อความของเราเพื่อนๆก็เลื่อนจิ้มแล้วเลื่อนไปทางขวามือได้เลยนะแบบจะตัวเล็กตัวใหญ่ขนาดไหนหรือจะจิ้มที่ตรงนี้แล้วก็พิมพ์ค่าลงไปก็ได้นะอ่ะแปดสิบอ่าประมาณนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆกดที่ตัว layer ของเรานะครับแล้วก็กดที่ตัว move to ตรงนี้นะหรือกดตัว V ที่คีย์บอร์ดนะครับ แล้วเราก็ลากมาให้มันกึ่งกลางหรือจะไว้ตำแหน่งไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆนะ แต่ผมจะไว้ที่ประมาณกึ่งกลางถ้าเกิดมันมากึ่งกลางยากเนี่ยผมเคยบอกไปแล้วว่าวิธีอีกหนึ่งวิธีเนี่ย ก็คือการกด Ctrl T นะครับกด Ctrl T อย่างเงี้ยมันก็จะได้กรอบอย่างงี้มาใช่ไหมแล้วก็ให้เพื่อนๆจับอ่ามันก็จะล็อกกันง่ายหน่อยนะมันก็จะมีเส้นสีชมพูอยู่กึ่งกลางอย่างนี้นะ อ่ามันก็จะล็อกกันง่ายหน่อย อ่าแล้วก็กด enter ไป ถ้าเกิดมันเป็นมีจุดๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆกด enter หรือกดตัวลูกศรถูกตรงนี้อ่ามันก็จะได้กึ่งกลางอย่างนี้ละพอได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยในคลิปนี้ผมจะสอนการไล่สีข้อความใช่ไหม แต่เดี๋ยวผมจะมาใส่ขอบใส่เงาให้มันนิดนึงแล้วกันนะ วิธีใส่ขอบใส่เงาก็เดี๋ยวผมจะบอกแบบเร็วๆแล้วกันนะ ก็เพื่อนๆได้อย่างนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะครับคำว่า เอฟ เอ็กซ์ หรือคลิกขวาตรง layer ข้อความของเราก็ได้นะ แล้วก็เลือกคำว่า blending option blending option นะ กดไป พอกดมาได้อย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆอ่าเดี๋ยวผมจะใส่ขอบให้มันก่อนละกัน การใส่ขอบก็ติ๊กตรง stroke นะครับ แล้วก็อ่ากดที่แถบ stroke นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสี ผมจะเอาเป็นสีประมาณอ่าเกือบเกือบดำแล้วกันเทาๆอ่าแล้วก็ผมได้สีประมาณนี้เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะก๊อปค่าสีนี้ไว้ด้วยก๊อปค่าไว้ก่อน แล้วก็กด copy อย่างนี้ กดโอเค แล้วก็ไซส์ตรงนี้นะครับ ไซส์เพื่อนๆก็ปรับไป มันก็จะเป็นไซส์ของข้อขอบข้อความเราเนี่ย อ่า ประมาณไหนก็เลือกไปประมาณนี้ ใหญ่ไป อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ผมก็จะไปทำตรงในส่วนของเงาอีกนิดนึง ก็ให้เพื่อนๆติ๊กตรง drop shadow นะครับ แล้วก็มาที่แท็บ drop shadow ตรงนี้ก็คือเงานะ แล้วก็ไอ้ตรงสีเนี่ย ตรงสีดำตรงนี้เนี่ย ผมก็จะเอาไอ้ตัวที่ผมก๊อปมาเมื่อกี้เนี่ยมาวาง กดคลิกขวาแล้วก็เพจไปวาง กดโอเค แล้วก็ตรงนี้เพื่อนๆก็ปรับแต่งเงาได้เลยนะ นี่ครับ ผมก็จะปรับประมาณนี้ แล้วก็โอพาเอาเอาให้เข้มให้สุด ไซส์เอาแค่นี้ อ่า ตัวข้อความมันก็จะได้ดูมีมิตินิดนึง อ่า ประมาณนี้ แล้วก็มาในส่วนของวิธีการใส่ตัวสีแบบไล่สีนะ แถบเครื่องมือที่จะใส่ข้อความแบบไล่สีนะ ก็ตรงนี้ครับ Gradient Overlay ตรงนี้นะ เพื่อนๆติ๊กถูกไปเลยหรือกดที่แถบนี้ไปเลยก็ได้ อ่า พอกดไปแล้วเนี่ย มันก็จะติ๊กถูกให้เราด้วยแหละ แล้วมันก็จะมีการปรับแต่งตั้งค่าตรงนี้นะ ในส่วนของ Gradient Overlay ก็คือเราจะมาเปลี่ยนสีตรงคำว่า Gradient ตรงนี้นะ กดไปเลยนะครับ จิ้มไปตรงแถบสีสีตรงนี้ได้เลยนะ จิ้มไปเลย พอจิ้มมาแล้วเนี่ย ตรงนี้มันก็จะมี preset สีให้เราเลือกได้เลยนะ เพื่อนๆอยากจะเลือกแบบมันก็จะมีหัวข้อสีของเราเนี่ย พอเพื่อนๆเปิดลงมาเนี่ย มันก็จะมีแบบเหมือนเป็น preset สีที่เขาเลือกไว้แล้วให้เราอาจจะถ้าเราชอบเราก็จิ้มเลือกได้เลย อ่ะผมจิ้มมาสักหนึ่งตัว อ่ะพอจิ้มมาแล้วเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนให้เราเป็นอย่างนี้เลยนะ อ่า ในหัวข้อเนี่ยเพื่อนๆลองเลื่อนดูนะ อาจจะมีอ่ะพาสเทลผู้หญิงอาจจะชอบพาสเทลอ่านี่ครับประมาณนี้ green สีเขียวอ่าอะไรประมาณนี้ใช่ไหม blue ผมอาจจะชอบสีน้ำเงิน ผมก็เลือก blue purple อ่า สีแดงมีไหม เดี๋ยวดู อ่า สีแดง เด่นๆหน่อย อ่า อะไรประมาณนี้ หรือถ้าใครไม่ชอบตรง preset ที่เขามีให้เนี่ย แถบด้านล่างเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะมีแถบสีใช่ไหม เพื่อนๆจิ้มที่กระปุกสีนะ จิ้มกระปุกสีก็คือไอตัวเนี้ยหนึ่งจุดใช่ไหม อันนี้หนึ่งจุด แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งจุด มันจะมีถึงสองกระปุกสีก็คือมันจะเป็นสองสีที่จะแบบไล่สีหากันน่ะ ไอตรงเนี้ยมันก็จะอยู่ที่ตำแหน่งที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คือซ้ายสุดนะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือขวาสุด location มันก็คือตรงนี้เราสามารถใส่ค่าได้ ถ้าเกิดเพื่อนๆเอามาใกล้กันเนี่ย สีมันก็จะคมขึ้นนะครับ เพื่อนๆลองดูอย่างนี้เนี่ย นี่ครับ ตรงระหว่างรอยต่อมันเนี่ย มันจะคมกันขึ้น แต่ถ้าเกิดแต่ละตัวเนี่ย สองตัวเนี่ย มันอยู่ที่ขวาสุดกับซ้ายสุดเนี่ย สีมันก็จะค่อยๆไล่เข้าหากันนะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนสีของตัวเองก็สามารถทำได้โดยที่จิ้มที่สีที่เราจะเปลี่ยนก็คือจิ้มที่ตัวนี้ก่อน เราค่อยมาจิ้มที่ตรงตัวนี้ อ่า เพื่อที่จะเปลี่ยนสี สมมุติ อ่า เอาสี เพื่อนๆจะเอาสีอะไรก็จิ้มไป อ่า เลือกไปกดโอเค แล้วก็มาจิ้มที่ตัวนี้เพื่อที่จะเปลี่ยนสีอีกหนึ่งทีก็จิ้มที่ตัวนี้ อ่า อะไรประมาณนี้ อ่า กดโอเค ก็คือแค่นี้เอง หรือใครอยากจะใส่แบบสามสีสี่สีก็สามารถทำได้ครับ โดยที่เนี่ยตรงเนี้ยพอเอาเมาส์มาวางเนี่ยแถบด้านล่างลงอย่างเงี้ยให้มันเป็นรูปมือเงี้ยเพื่อนๆจิ้มไปเลยนะ จิ้มไปอีกหนึ่งทีเนี่ยมันก็จะมีแบบกระปุกสีเพิ่มเข้ามานะ เพื่อนๆอาจจะเลื่อนให้มันอยู่ตรงกลางก็ได้ หรือ อ่ะมันก็จะมี location บอก location ก็คือตำแหน่งของมันเนี่ยว่าจะให้มันอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่อ่าถ้าเกิดเพื่อนๆเพิ่มตรงกลางขึ้นมาก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วเพื่อนๆเปลี่ยนสีอีกหนึ่งสีเนี่ย เออเอาเป็นสีอะไรดี สีน้ำเงิน อ่าเนี่ยครับ มันก็จะเป็นสีแบบตัดกันอย่างนี้ เดี๋ยวผมลองสีเด่นๆกัน อ่าเนี่ยครับ สามสีอย่างนี้เลย เพื่อนๆก็ไปลองเลือกสีให้มันเข้าแล้วให้มันแบบดูสวยงามแล้วกันนะ อันนี้ผมจะเลือกสีให้แบบเพื่อนๆเห็นได้ชัดเจนแล้วกันนะ ว่าสีมันจะเป็นการเลือกประมาณนี้การไล่สี แต่ผมว่าสองสีนี่แหละกำลังสวย อ่าถ้าเกิดใครจะเอาสามสีก็กดโอเคไปแค่นี้ แต่ถ้าเกิดใครเห็นว่าเอ้ยสามสีไม่สวยเพื่อนๆดึงออกอย่างนี้เลยนะ พอดึงลงล่างเนี่ยมันก็จะออกไปแล้ว ถ้าเกิดใครจะเพิ่มก็เพิ่มไปอย่างนี้ อ่า ใครจะเพิ่มอีกก็จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไป อ่า แต่ถ้าเกิดเอาออกก็ดึงลงปุ๊บ ดึงลง ดึงลง อ่า สองสี เดี๋ยวผม เอ่อ เลือก preset เขามีให้ดีกว่า ผมเอาประมาณนี้ แต่ผมเอาสีให้เข้มขึ้นนิดนึงแล้วกัน อ่า ผมก็จิ้มที่ตรงนี้ เปลี่ยนสีให้มันเข้มขึ้น ในเฉดเดิมนี่แหละ แต่ให้มันเข้มขึ้นประมาณนี้ กดโอเค พอเพื่อนๆได้สีของเพื่อนๆแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็จะมีทิศทางที่แบบจะให้สีเนี่ยมันเฉียงไปทางไหนได้ด้วยนะ อย่างนี้นะ นี่ครับ เพื่อนๆเลื่อนได้ อ่า จะเอายังไงก็เลื่อนไป อ่า ผมพิมพ์ตรงนี้ไปเลยดีกว่า เก้าสิบ อ่า มันก็จะเป็นแบบไล่จากบนลงล่างอย่างนี้ พอได้พอใจแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็กดโอเคได้เลยนะอ่ะ แค่นี้ก็คือจริงๆก็คือเป็นอันเสร็จแล้วแหละในคลิปนี้นะ เดี๋ยวผมอาจจะเปลี่ยนสีของผมใหม่แล้วกัน <laughs> ถ้าเกิดเป็นรูปหน้าปกก็จะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการใส่สีแบบไล่สีง่ายๆครับ วิธีการทำไล่สีข้อความอย่างนี้นะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับ ใครสงสัยอะไรตรงไหนหรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรสอนเกี่ยวกับโปรแกรม Photoshop Premiere Pro อะไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกับผมใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ